ระเบิดยิง M79 และจรวด RPG นะครับมาใช้กับพี่น้องประชาชน สร้างสถานการณ์ในพื้นที่ต่างๆตลอดมาตั้งแต่การชุมนุมเริ่มต้นนะครับรวมทั้งทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเฉพาะหน้าแรกนี้ก็มี 20 เหตุการณ์นะครับที่ขีดเส้นสีแดงไว้ก็คือเหตุการณ์ที่มีการยิงกระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ ประมาณ 28 มีนานะครับเป็นการยิงที่กระทรวงกลาโหมใช้ จรวด RPG จากการตรวจสอบสอบสวนในเบื้องต้น ผู้ที่เป็นผู้ก่อการร้ายได้ให้การว่าจุดประสงค์เขานั้นต้องการจะยิงไปที่วัดพระแก้วนะครับแต่สาเหตุที่ต้องมาแอบยิงทางด้านข้างหรือด้านหลังของกระทรวงกลาโหมเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่อับสายตานะครับจุดประสงค์ต้องการจะยิงข้ามหลังคาของกระทรวงกลาโหมให้ไปตกที่บริเวณวัดพระแก้วนะครับอีกกรณีหนึ่งก็คือการใช้ RPG ยิงไปที่คลังน้ำมันปิโตรเลียมที่จังหวัดปทุมธานีนะครับตามที่ขีดเส้นแดงไว้สรุปรวมการใช้ RPG และลูกระเบิดยิง M79 ที่กลุ่มก่อการร้ายได้นำมาสร้างสถานการณ์ความวุ่นวายทั้งในเขตกรุงเทพปริมณฑลและในต่างจังหวัดรวมทั้งสิ้น 40 เหตุการณ์รวมจำนวนลูกระเบิดยิงทั้งสิ้น 116 นัด จากข้อมูลที่ได้นำเรียนพี่น้องประชาชนไปแล้วว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย มีจำนวนหลากหลายเหตุการณ์หลากหลายสถานที่เพราะฉะนั้น สรุปยอดสูญเสียของพี่น้องประชาชนนะครับมีจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย กรณีของการบาดเจ็บนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจรวมกัน 411 นาย เป็นพลเรือน 991 คนนะครับรวมทั้งทหารตำรวจและพลเรือนทั้งสิ้น 1,400 กับ 2 คน ส่วนกรณีที่เสียชีวิตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ 11 นาย เป็นพลเรือน 74 คน รวมผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 85 คนทั้งหมดนี้เป็นยอดที่ได้รวบรวมตั้งแต่เริ่มมีการชุมนุมแล้วก็ขยายตัวจนเป็นการก่อการร้ายเต็มรูปแบบจนกระทั่งยุติการชุมนุมเมื่อวันที่ 19 พฤษภานะครับอันนี้คือยอดรวมทั้งหมด จากจำนวนผู้ที่ บาดเจ็บและเสียชีวิตขอนำท่านทั้งหลายมาสู่ ข้อมูลในการตรวจจับยึดอาวุธได้นะครับเราแยกเป็นประเภทประเภทที่1เนี่ยเป็นประเภทที่เกี่ยวข้องกับอาวุธปืนนะครับมีทุกชนิดทั้งปืนเครื่องยิงลูกระเบิด M79 ปืน M16 ปืนอาก้าหรือที่เรียกกันว่า AK47 นะครับปืนพกแล้วก็ปืนชนิดอื่นๆอีกคำว่าปืนชนิดอื่นๆหมายความถึงปืนทาโวที่บางส่วนนะครับกลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ยึดไปจากเจ้าหน้าที่แล้วก็หมายรวมถึงเครื่องยิงอาวุธ M79 ที่เป็นอาวุธในลักษณะของแสวงเครื่องนะครับ ผมเอาเฉพาะปลอกของลูกระเบิดยิง M79 มาใส่ให้ดูนะครับแล้วก็มีการลั่นไก ซึ่งตัวปลอกกระสุน M79 ตัวนี้ มีการใช้งานเรียบร้อยแล้วมีร่องรอยของ เข็มแทงชนวนที่กระทบกับจอกกระทบแตกทางด้านหลังนะครับ ต่อไปครับ นี่คือลูกระเบิดนะครับที่ตรวจยึดได้เราจะแยกเป็นชนิดชนิดนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องปืนไปแล้วต่อไปเป็นเรื่องของลูกระเบิดก็มีลูกระเบิดหลายชนิดด้วยกัน ลูกระเบิดขว้างลูกระเบิดเพลิงประทัดยักษ์และระเบิดแสวงเครื่องในหลายๆชนิดผมขออนุญาตให้เจ้าหน้าที่สรรพาวุธได้กรุณาหยิบลูกระเบิดให้ดูครับเอาลูกระเบิด แบบ 82-2 ก่อนครับชนิด 82-2 ซึ่งทำในจีนนะครับ นี่เป็นระเบิดที่ผลิตมาสำเร็จรูปแล้วอยู่แล้วนะครับต่อไปเป็นระเบิด M67 ครับ นี่คือระเบิด M67 นะครับ ระเบิดแบบ K75 ครับ ลูกระเบิดแบบ M26A1 ครับ นะครับมีหลากหลายแบบมากซึ่งตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่ามิได้เป็นอาวุธสงครามหรือระเบิดที่ใช้ในราชการทหารของประเทศไทยนะครับ ต่อไปครับ ลูกระเบิดมีถึง 47 ลูกนะครับเป็นระเบิดเพลิง 318 ลูก ขอดูระเบิดเพลิงหน่อยครับแสดงระเบิดเพลิงให้ดูหน่อย นะครับมี 318 ลูก นะครับมีระเบิดเพลิงซึ่งได้ให้ท่านดูผ่านคลิปวิดีทัศน์ไปแล้วนะครับต่อไปเป็นประทัดยักษ์ครับ ประทัดยักษ์ ซึ่งสามารถจะทำอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและพี่น้องประชาชนได้ทุกชนิดนะครับ ทั้งหมดนี้ที่เรียงกองวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นอาวุธสงครามที่ตรวจยึดได้นั้นเราได้จัดการจัดหมวดหมู่ตามหน่วยของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจที่ปฏิบัติงานและสามารถตรวจยึดได้นะครับก็กองเป็นหน่วยๆไปในลักษณะอย่างนี้ต่อไปครับ กระสุนนะครับก็จะมีกระสุน M79 ซึ่งมีอยู่2ลักษณะ นะครับ ลักษณะที่1ก็เป็น ลูกระเบิดยิง M79 แบบหัวสังหารนะครับ แบบที่2 เป็นแบบเจาะเกราะ นะครับ แล้วก็มีการตรวจพบแบบที่เป็นลูกปลายด้วยนะครับ ท่านจะเห็นว่า ในบรรดาปืน M79 ที่วางข้างหน้าเนี่ยมีอยู่ไม่กี่กระบอกนะครับแต่ว่าอานุภาพของมันเนี่ยอยู่ที่ตัวกระสุนครับ ปืนหนึ่งกระบอกสามารถยิงกระสุนได้นับไม่ถ้วนอันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่เราตรวจยึดได้ และอีกจำนวนมากที่ได้ยิงไปแล้วนะครับ117นั่นคือที่ตรวจยึดได้แล้วก็ที่ยิงไปแล้วอีก79ครั้งอย่างที่เรียนให้ทราบ ต่อไปครับ ปลอกกระสุน ตรวจพบ ไม่เยอะนักนะครับแต่ก็เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าปลอกกระสุนที่เราตรวจพบในพื้นที่ชุมนุม นั่นคือหลักฐานว่าได้มีการใช้ อาวุธกระสุนสงครามยิงออกมาจากพื้นที่การชุมนุมครับ
ผมจะ